อารยธรรมจีนคือหนึ่งในอารยธรรมของโลก ที่ยังมีการสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องนับพันปี และเป็นต้นสายทางวัฒนธรรม ประเพณีที่ผูกพันการดำรงชีวิตของผู้คนเชื้อสายจีน ที่กระจายอยู่ทั่วโลก ให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างแนบแน่นและยาวนาน
มันมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวว่าทำไมวัฒนธรรมจีนเนี่ยมันยังคงดำรงอยู่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการไหว้ประเพณีต่างๆเหล่านั้น พื้นฐานก่อนประเทศจีนเป็นประเทศเกษตรกรรมตั้งแต่สมัยโบราณ ดังนั้นประชาชนเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นประชาชนที่ทำอาชีพเกษตรกรรม เมื่อเขาดำรงวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรม จึงมีความผูกพันกับเรื่องของ ปฏิทิน ปฏิทินมันก็คือเรื่องของดวงอาทิตย์ทินะแหละทินกร ปฏิก็คือ วัฏจักรของมันวัฏจักรของดวงอาทิตย์หรือเรียกว่าปฏิทินนะครับซึ่งจริงๆปฏิทินถ้าพูดถึงมันก็จะเป็นเรื่องของแค่สุริยคติแต่จริงๆมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าปฏิทินจันทรคติ นะก็คือ การที่คนจีนดำรงอยู่ เพราะในฐานะเป็นเกษตรกรรมการเกิดฤดูกาลต่างๆเหล่านั้นเป็นไปตามระบบของสุริยคติ แต่การดำรงชีวิตของคนจีนดำรงชีวิตไปตามการนับจำนวนวันของดวงจันทร์ที่เกิดขึ้นกับ กลุ่มดาว 28 กลุ่ม เขาเรียกว่า 28 ดาวฤกษ์หรือ 28 วังจันทรา ซึ่งตรงนี้มันไปสัมพันธ์กับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ดวงจันทร์เนี่ยจะเดินทองรอบโลกเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 27 วันครึ่ง คือแต่ละวันเนี่ยก็จะไปสัมพันธ์กับตำแหน่ง ดวงดาวฤกษ์ที่อยู่บนท้องฟ้าเป็นตำแหน่งทั้งหมด 27 วันครึ่งแต่คนจีนให้นับเป็น 28 นะแต่ว่าเราเห็นดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งที่จะเต็มดวง ในรอบที่ถัดไปมันไม่ได้เห็นวันที่ 28 แต่เป็นเห็นในวันที่ 29 ครึ่ง เพราะว่า โลกของเรา หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 1 วัน แต่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกเนี่ยใช้เวลา 27 วันกว่าๆ27 วัน 6 ชั่วโมง นะฮะเกือบจะไปครึ่ง นะฮะ แต่เนื่องจากว่าตอนที่โลกเราหมุนรอบตัวเอง 1 รอบ ดวงจันทร์ก็เดินทางไปแล้ว 1 วัน คือเอา 28 หาร 360 องศา ทำให้เรามีดวงจันทร์ขึ้นช้าไปกว่าทุกวันวันละประมาณ 50 นาที จาก 50 นาทีเนี่ยพอรวมไปทั้งหมด 27 วันกว่าเนี่ยมันก็รวมมาแล้วมันเท่ากับกลายเป็นประมาณ 2 วันขึ้นมา ทำให้เราเห็นดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งวันที่ 29 ครึ่ง จากสิ่งนี้ทำให้คนจีนมีการสร้างปฏิทินจันทรคติว่าเดือนหนึ่งมี 29 วันแต่อีกเดือนหนึ่งมี 30 วันเพราะเอาครึ่งวันของ 29 เดือนแรกเนี่ยไปผูกกับ 29 วันครึ่งของเดือนหลัง จึงเรียกว่าปฏิทินนี้ว่าปฏิทินจันทรคติซึ่งมีเดือนเล็กเดือนใหญ่เดือนเล็กก็คือมี 29 วัน เดือนใหญ่มี 30 วัน
หน้าที่และความแตกต่างระหว่างปฏิทินสุริยคติ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าปฏิทินหลวง กับปฏิทินจันทรคติ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าปฏิทินชาวนา ที่คนจีนได้ใช้ปฏิทินทั้งสองแบบในการกำหนดวันเวลาและการดำเนินชีวิต ทำให้เกิดประเพณีและเทศกาลต่างๆในแต่ละฤดูกาล ซึ่งแฝงไปด้วยหลักความคิด ความเชื่อ และกุศโลบาย ซึมซับจนเป็นวิถีชีวิต วิถีแห่งวัฒนธรรม ที่ยังมีการสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่อง
จากวิถีชีวิตตรงนี้ที่คนจีนอาศัยทั้งปฏิทินทางสุริยคติเพื่อทำการเกษตรกับจันทรคติเพื่อใช้ในการกำหนดวันเดือนเวลาเหล่านี้เนี่ยคนจีนจึงต้องมีการผูกประเพณีบางสิ่งบางอย่างเข้าไป เป็นตัวสารระหว่างปฏิทินสุริยคติกับจันทรคติเนี่ยให้ลงตัวกันให้ได้ ดังนั้นเมื่อถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน เราจะเห็นว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละปีไม่ตรงกันเพราะมันเป็นเทศกาลที่ใช้ปฏิทินทาง จันทรคติแต่ ฤดูกาลการเพาะปลูกต่างๆเหล่านั้นยังเกิดขึ้นตามสุริยคติอยู่ แล้วคนจีนก็ใช้ไอ้วันเวลาต่างๆที่มาตัดกันเนี่ยมีวันหนึ่งที่เป็นวันตัดกันระหว่างสุริยคติกับจันทรคติคือวันชิงหมิงหรือวันเชงเม้งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คนจีนถือว่าสุริยคติกับจันทรคติเนี่ยเป็นวันเริ่มต้นวันเดียวกันยังมีอีกหลายๆวันที่มีความสัมพันธ์ระหว่าง สุริยคติกับจันทรคติคือวัน ลิชุนนะฮะเขาเรียกว่าวัน ช่วงชุนฮุนเนี่ยชุนฮุนก็คือภาษาไต้จิ๋วเรียกว่าชุงฮุงคือวันที่ดวงอาทิตย์กับโลกเราเนี่ยตั้งฉากกันทางแกนตะวันออก วันนั้นเนี่ยคือทางสุริยคติคือวันที่21มีนาคม แต่ทางจันทรคติอาจจะไม่ใช่21มีนาคมแต่คนจีนจะถือวันนั้นเนี่ยเป็นวันไหว้ดวงอาทิตย์ นี่แหละคือการคิดวัฒนธรรมของการเอาเรื่องของปฏิทินสุริยคติกับจันทรคติมาให้ตรงกันนะส่วนครั้งที่2ดวงจันทร์เนี่ยมันจะเป็นเทศกาลการไหว้ดวงจันทร์คือวันนั้นวันที่โลกเราเนี่ยเอาด้านทิศตะวันตกคือด้านซ้ายเนี่ยเข้าตั้งฉากดวงอาทิตย์วันนั้นตกกับวันที่ประมาณวันที่22 กันยายน นะครับวันนั้นเนี่ยก็คือวันที่เราเรียกว่าทางสุริยคติเรียกว่าวันที่ เขาเรียกชิวฮุน ชิวฮุนก็คือศูนย์กลางฤดูใบไม้ร่วง และวันนั้นเป็นวันที่โลกเรามีพระอาทิตย์ขึ้นกลางวันกลางคืนเท่ากัน คนจีนจะถือเอาวันนั้นเนี่ยเป็นวันไหว้พระจันทร์ แต่วันไหว้พระจันทร์เนี่ยบางทีไม่ตรงกับชิวฮุนโดยตรงเพราะว่าคนจีนถือเอาวันที่พระจันทร์เต็มดวงของเดือน8นะแต่ในวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาไหว้พระจันทร์ดวงนี้แต่ในวันทางสุริยคติเนี่ยวันนั้นคือวันที่โลกเราตั้งฉากคือวันที่22 กันยายน มันก็เกิดปฏิทิน2อันเนี่ยเป็น2วันนี้ขึ้นมาละ ที่ตรงนี้เป็นที่มาของการไหว้เทศกาลต่างๆ
ฤดูกาลของจีนจะแบ่งเป็น4ฤดูคือ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว เทศกาลไหว้พระจันทร์หรือเทศกาลเดือนแปด จัดขึ้นในช่วงกึ่งกลางของฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งพระจันทร์จะอยู่ใกล้โลกมากที่สุด ชาวบ้านจะมีการจัดไหว้ขอบคุณพระจันทร์ตามคติของลัทธิเต๋า
กษัตริย์ขอบคุณดวงอาทิตย์แต่ประชาชนขอบคุณดวงจันทร์ กษัตริย์ขอบคุณพี่ชายของมนุษย์ประชาชนขอบคุณพี่สาวของมนุษย์ นะครับเพราะคนจีนถือว่าสี่ทิศสำคัญคือทิศใต้คือการขอบคุณฟ้า ช่วงมะจ่าง นะครับทิศตะวันออกขอบคุณพี่ชาย นะฮะเป็นเรื่องของดวงอาทิตย์ทิศตะวันตกขอบคุณพี่สาวเป็นเรื่องของดวงจันทร์และเป็นหน้าที่ของประชาชนส่วนทิศเหนือเป็นการไหว้ดินไหว้บรรพชนเป็นหน้าที่ของประชาชนสังเกตดูว่าตะวันออกหน้าที่ของกษัตริย์ตะวันตกหน้าที่ของ ชาวบ้าน พอมาทิศเหนือ ทิศเหนือเป็นหน้าที่ของชาวบ้านนะฮะไหว้แผ่นดินนะครับทิศใต้หน้าที่ของชาวบ้านไหว้ฟ้าแต่ขณะเดียวกันกษัตริย์จะทำหน้าที่ไหว้ฟ้าและไหว้ดิน
นอกจากการไหว้เพื่อขอบคุณพระจันทร์ตามคติความเชื่อของลัทธิเต๋าแล้ว เทศกาลไหว้พระจันทร์ยังเป็นเทศกาลรื่นเริงของประชาชนคนหนุ่มสาว หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้เสร็จสิ้นลง ก่อนจะเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูหนาว
ชุดเทศกาลเดือน8แท้จริงก็คือเทศกาลการแสดงความรื่นเริงหลังจากที่เก็บเกี่ยว ข้าวสาลีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสังเกตว่าในช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวฟ่างเสร็จเราก็ยังมีชิงมิง พอเก็บเกี่ยวข้าวสาลีเสร็จเราก็มีเทศกาลไหว้พระจันทร์ นะฮะ เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วมีการไหว้ก็เป็นโอกาสที่ผู้หญิงได้มาแสดงฝีมือในเรื่องทำอาหารและไหว้เจ้าอีกครั้งหนึ่งจากช่วงแรกหงวงเซียวโชว์ฝีมือแล้วนะครับพอมาช่วง ชิกกวยชิวฉิก ก็โชว์ฝีมือทางด้านเรื่องของการทอผ้าแล้วพอมาโป๊ยกวยตงชิวนะครับช่วงเทศกาลวันจับโง่โป๊ยกวยจับโง่เนี่ยพระจันทร์เต็มดวงก็อากาศแจ่มใสผู้หญิงก็มาโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แต่งตัวสวยด้วยเสื้อผ้าที่ทอเมื่อช่วงเดือน7นะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นเรื่องของผู้หญิงหมด ผู้หญิงจะจัดเรื่องเสื้อผ้าจัดเรื่องเครื่องสำอางเครื่องประทินผิวผลไม้อาหารต่างๆที่โชว์ฝีมือครั้งสุดท้ายเต็มที่ เป็นเทศกาลแห่งความรักครั้งที่3ผู้ชายก็จะมีโอกาสได้มาดูผู้หญิงแล้วล่ะ นะครับจากนั้นมาผู้ชายก็จะบอกพ่อแม่บอกว่าพ่อแม่ต้องขอให้ได้แล้วนะฮะเพราะทนไม่ไหวแล้วผู้หญิงนี้เก่งจริงๆเลยนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลที่อากาศแจ่มใสประชาชนทุกคนก็มาเที่ยวเหมือนกับเชงมิง แต่อันนี้เป็นเชงมิงเป็นแจ่มใสของดูใบไม้ผลิซึ่งชื้นแต่ ช่วงตงชิวเป็นช่วงอากาศแจ่มใสของฤดูใบไม้ร่วงซึ่งอากาศแห้ง นะครับหลังจากนั้นไปประชาชนก็บอกว่าพอไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะ จากนี้ไปเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะพร้อมแล้วนะพวกเราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวแล้วนะ เพราะข้าวเหนียวจะเป็นอาหารขั้นสำคัญต่อไปจากนี้
ตราบใดที่พระจันทร์ยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้า เทศกาลไหว้พระจันทร์หรือเทศกาลเดือนแปดของจีนนี้ จะยังเป็นเทศกาลที่สำคัญ ที่คงมนต์เสน่ห์ และยังต้องการผู้สืบสานความสำคัญของประเพณีนี้ แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม